ทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ ยี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าตรวจสอบความเสียหาย เพื่อซ่อมแซมบ้านพักที่อยู่อาศัยให้กับชาวบ้าน ในบ้านเวียงชัย ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยค่ะ หลังเกิดพายุฤดูร้อนพัดสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชน รวมถึงต้นไม้ใหญ่ริมถนนหักโค่นทับบ้านเรือนแล้วก็แนวสายไฟฟ้าเกิดความเสียหายทำให้ไฟฟ้าดับนานหลายชั่วโมง เช่นเดียวกับที่โรงพยาบาลนาด้วงค่ะ ป้ายโรงพยาบาลถูกแรงลมพัดเสียหาย และภายในโรงพยาบาลต้นไม้ก็ได้โค่นล้มทับรั้วโรงพยาบาล นอกจากนี้ในเวลาเดียวกันก็ยังเกิดพายุในบริเวณใกล้เคียงทั้งในตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณและอำเภอเชียงกลมอำเภอปากชมค่ะ เบื้องต้นในอำเภอนาด้วงก็ได้เร่งประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพื่อรายงานกับทางจังหวัด และกำหนดแนวทางเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนขณะที่ก่อนหน้านี้หนึ่งวันนะคะก็เกิดพายุฤดูร้อนพัดสร้างความเสียหายในอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือน และก็อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายค่ะ